ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ สิ่งดีๆมีมาเล่า ในตอนนี้มีชื่อว่าแสดงธรรมนำมหาชน จากพระไตรปิฎกร่วมสมัยของพระมหาอุเทน ปัญญาปริทัตต์ค่ะ พระไตรปิฎกเนี่ยไม่ควรที่จะอยู่แต่ในตู้นะคะ แต่ควรที่จะเข้ามาอยู่ในจิตใจของเรา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อวิถีชีวิต และก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ สมัยที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ใหม่ๆนะคะ พระองค์ทรงหลีกเล้น แล้วก็ได้ตรึกตรองว่าธรรมที่ทรงตรัสรู้เนี่ยผู้อื่นเห็นตามได้ยากนะคะ แต่พอท่านท้าวสหัมบดีพรหมมาทูลขอให้ทรงแสดงธรรม พระองค์ก็มุ่งไปที่กลุ่มเป้าหมายค่ะ เพราะอะไรคะ กลุ่มเป้าหมายจะบรรลุได้ฉับพลัน และพระองค์ก็จัดสรรธรรมที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายนั้นนะคะ แต่พอทรงทราบว่า พระอาจารย์ทั้งสองสิ้นแล้วนะคะ ก็มุ่งไปที่เป้าหมายรองค่ะ คือกลุ่มปัญจวัคคีย์ค่ะ ในการนี้ไม่ได้หมายความว่าพระพุทธองค์จะทรงปัญญา ไม่ได้หมายความว่าที่พระองค์จะทรงดูหมิ่นปัญญาของคนอื่นนะคะ ในการที่ มุ่งไปที่เป้าหมายหลักและเป้าหมายรอง พระองค์นะทรงเห็นว่ามนุษย์เนี่ยมีคุณภาพและมีปัญญาที่จะสามารถพัฒนาได้ค่ะ มนุษย์ยังมีศักยภาพในการฝึกฝนอบรมตนได้อีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่รู้ได้ยากก็ใช่ว่าไม่อาจจะรู้ได้ และสิ่งที่ตนรู้ก็ใช่ว่าคนอื่นจะไม่รู้ ถ้าชอบก็ไลค์และแชร์นะคะ Rajitkaew Vongpivat สวัสดีค่ะ